จ้ะทุกคน อันนี้ตามที่บอกนะจ๊ะว่าจะทอดปลาแดดเดียวนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นปลาสลิดนะจ๊ะ เอาออกมา2ถุง ปลาสลิด2ตัว นี่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ แล้วก็มีปลาช่อนนะจ๊ะ นี่ปลาช่อนแดดเดียว อีแม่แบ่งครึ่งเนาะ แล้วก็เป็นปลานิลจ้ะ ปลานิลแดดเดียว แล้วก็มีปลาสวายประมาณ3ชิ้นได้มั้งปลาสวายเนาะจ๊ะทุกคน โอเค ได้เวลาทอดแล้วจ้า ก็ทอดให้กรอบเนาะแหละ ทอดให้กรอบ ทอดให้กรอบ ทอดเยอะๆเพราะว่าทอดทีก็ได้กินหลายมื้อนะจ๊ะทุกคนนี่ เอานี่ก่อน4ชิ้น ลอง4ชิ้นนะจ๊ะ อย่ากระเด็น จ้ะทุกคน อันนี้เป็นปลาแดดเดียวทอดนะจ๊ะ เสร็จแล้วทุกคนจ๋าก็ นี่ ปลาสวาย นี่ ได้กินหลายมื้ออยู่ ทอดทีเดียวเลยขี้เกียจทอดหลายรอบเหลืออีกถุงนึงจ้ะในตู้แข็งเนาะ ต้องหยิบขึ้นมากินนะช่วงนี้ <laughs> ไม่รู้จะจริงๆแล้วไม่รู้จะกินอะไรจ้ะทุกคนเรื่องของเรื่องอะเนาะ
แม่จะกินกับข้าว
ครับน้ำพริกปลาร้าของแม่ก็มีอยู่นั่นแหละ จ้าทุกคนอาหารเย็นของอีแม่เนาะน้ำพริกปลาร้าที่ทำเนาะจ้า ปลาแดดเดียวที่ทอดเนาะจ้าปลาสลิดปลา มีปลาสลิดปลานิลแล้วก็ปลาช่อนปลาสวายน่ากินไหมทุกคน แล้วก็มีทั้งผักสดแล้วก็ผักต้มเนาะเป็นกะหล่ำกับ ผักกาดขาวต้มแล้วก็มี แตงกวา อาหารเย็นของอีแม่วันนี้นะจ๊ะทุกคน จ้าทุกคน ทักทายกันเด้อสบายดีสวัสดีโอ้ยยกปานันนี่เลยจ้ะทักทายกันเด้อเนาะจ้ะ โอ้ยตามที่เห็นเนาะก็ มีข้าวเนาะจ้ะ มีปลาทอดเนาะปลาแดดเดียวทอดมีผักต้มแล้วก็มีแตง น้ำพริกปลาร้าจ้าทุกคน นี่ โหเยอะมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตักแบ่งเนาะจ้ะ ตักแบ่งกิน ตักเอา วันๆก็ไม่รู้จะกินอะไรเอาบอกตรงๆก็เบื่อนะจ๊ะทุกคนจ้ะเอาอีหลี <laughs> กินข้าว พริกปลาแดก ปลาทอด <laughs> ทอดกรอบๆเลย ทอดไว้เยอะๆ <laughs> ขี้เกียจทอดหลายรอบ เป็นกะหล่ำจ้ะ กะหล่ำน้ำพริกปลาร้า ใช้มือเนาะ <laughs> แต่งกับมี กะหล่ำกับผักกาดลวกจ้ะ หก ขอโทษหยิบกินคือเก่า เสียดายค่ะ ผักกาด ผักกะหล่ำแบบ ช่วงนี้กะหล่ำปลี แบบหัวอ่อนๆนะจ๊ะ เยอะมาก แล้วก็ถูกด้วย วันนี้อากาศหนาวจ้ะทุกคนเพราะว่าเมื่อเช้า7องศา บ่ายๆมา บ่ายๆมา6องศาแถมฝนตกด้วยทุกคน ฝนตกมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ฤดูใบไม้ผลิก็อยากให้ใบไม้มันออกเร็วหน่อยเนาะ มันผลิออกมาเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้มันเขียวชุ่มชื้นหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าแห้งแล้งมากก็ มันไม่ต่างอะไรกับ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะจ้ะทุกคน ก้างเหรอ กินแล้วก็ต้องระวังจ้ะ มีก้าง ปลาแดดเดียวเอามาจากเมืองไทยเมื่อปี 2018 นะทุกคน <laughs> ยังอยู่ <laughs> มันผักกาดจ้ะ ตั้งใจลวกผักเยอะๆ เพราะว่าจะกินกับน้ำพริก <laughs> ปลาสวาย มันเป็นกลางจ้ะ อร่อยมาก จะไปหรือยัง ไม่แอบกินอันนี้ของแม่หมด
Jag kan ta den.
เอาไหน อันนี้
Mhm.
อเล็กแอบกินของอีแม่
Mhm.
ตั้งแต่อีแม่บ่ทันได้ตั้งผ้าขาวอะจ้ะ แบบว่าอันกะหล่ำมันลวกแล้วมันหวานจังซี่นะจ้ะอเล็กมักคัก เอาไปกรีทา
Mhm.
I 4 minuter.
Mhm.
แม่บ่เว้าหลายเนาะจ้ะมื้อนี้ หิวข้าว เฮ็ดให้หนุ่มๆแล้วก็ เมื่อยเมื่อยแล้วก็เลยนั่งพักจ้ะ เฮ็ดให้หนุ่มๆแล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของแล้วก็ <laughs> บ่ได้กินนำเพิ่นเมื่อยหายใจบ่ทั่วท้องก็เลยแบบ นั่งเสียก่อนอิหยังประมาณนี้ มาจกกินผู้เดียว <laughs> ขอซิมปลาสลิดหน่อย เล็กก็ปลาสลิดไหมลูก เด็ก เด็กเอ้ย
Mhm.
เอาปลาสลิดหรือเปล่า
Jo, det smakar gott. Mm.
เอาอีกไหม สิได้ไปบ่นอกกีฬา แม่เอิ้นกิน เอาไปลูกไป
Mm.
เอ็มมินุเดี๋ยวน้องเขา
Jag får äta när du sist.
มีของแสบกับแบ่งเพิ่นกินเนี่ยจ้ะเพราะว่าให้เพิ่นทดลองกินสินะ หนุ่มๆบ่ค่อยมักกินปลาปานใดจ้ะ กรอบดี แซ่บมาก เวลาเมื่อยๆก็กินได้ ประมาณหนึ่งจ้ะ และจ้าสุผู้สุคนก็เป็นอาหารเย็นของอีแม่เนาะจ้ะอยากกินแบบอีสานอีสานเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ ก็แบบ ผักลวกน้ำพริกปลาร้าแล้วก็ปลาทอดเนาะจ้ะดียังที่ยังมีปลาแดดเดียวอยู่จังซี่นะจ้ะก็เลยเอามาทอด อันนี้เอาออกมา2ถุงจ้ะ เรารู้สึกว่าจะเหลืออีก1ถุงเนาะจ้ะทุกคนจ้ะก็พอได้ กินไปในช่วงนี้เนาะจ้ะหมดแล้วก็หมดเนาะจ้ะเดี๋ยว <laughs> พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าได้จ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะเบิ่งหั่นน่ะ เหลือบักอย่างหลายจ้ะ นั่นล่ะ